โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำการหาเงินอีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่มีโทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับที่ต้องการรายได้เสริมนะและต้องการเปลี่ยนเวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับจากการอยู่บ้านนะจากการที่ไม่ได้ไปทำงานหรือว่าอะไรต่างๆนะครับก็จะมาสอนกันนะและก่อนอื่นนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะและก็จะได้ไม่พลาดซอง Wallet นะครับ ฟรีๆนะโอเคกดติดตามด้วยนะครับผมโอเคเราไปดูกันนะโอเคก็มาอยู่ในแอปแล้วนะครับเป็นแอปที่ชื่อว่า Thai Daily นะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านข่าวดูวิดีโอต่างๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นแอปที่ฆ่าเวลาได้แอปหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็มานะตรงนี้ครับผมใครอยากเล่นนะกดลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างเลยนะครับรหัสเชิญผมก็จะทิ้งไว้ข้างล่างนะเดี๋ยวผมย้ำให้นะครับผมรหัสเชิญของผมคือ เอส เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง ซี นะครับผม เอส เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง ซี นะอย่าลืมไปใส่ด้วยนะครับผมก็แอปนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมนี่นะก็มีข่าวให้อ่านนะครับผมแล้วก็รับเหรียญนะจะมีหมุนข้างๆนะเหมือนแอปที่ผมเคยรีวิวไปนะแล้วก็นี่ครับผมกดรับเหรียญฟรีนะรายวันนะผมส่วนภารกิจตรงนี้นะให้ใส่นะครับผมเนี่ยนะตรงนี้ก็มีให้เชิญเพื่อนด้วยนะครับผมสามสิบบาทหนึ่งคนนะสูงสุดนะครับผมตรงนี้ก็นี่นะจะมีให้ทำนะผมมีกรอกรหัสเชิญนะกรอกรหัสเชิญได้นะผมนี่นะได้อีกห้าร้อยนะเนี่ยผมแป๊บเดียวได้เจ็ดบาทแล้วนะครับก็ถือว่าแลกเงินนะลองดูมาดูแลกเงินกันเนี่ยครับผมถอนขั้นต่ำสิบบาทนะถือว่าได้เร็วนะครับผมแล้วก็มีห้าสิบบาทมีหนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อยถึงหนึ่งพันนะใช้ไม่กี่เหรียญนะครับผมเก็บแป๊บเดียวนะถือว่าค่อนข้างเร็วนะแลกเข้าไปพร้อมเพย์นะแล้วก็มีเช็คชื่อครับตรงนี้อันนี้ไม่ต้องขูดก็ได้นะกดออกเลยนะครับผมก็นี่นะมีข่าวให้อ่านนะผมมีวิดีโอให้ดูมีคลิปต่างๆจากแบบว่าคล้ายๆ TikTok ครับผมให้ดูคลิปนะมีตรงนี้ก็ออกมาเนี่ยครับผมทำภารกิจนะรายวันหรือว่าอะไรต่างๆนะธุรกิจเอ่อภารกิจผู้ใช้งานใหม่ครับผมอ่านสิบบทความได้ห้าร้อยเหรียญนะก็ไปอ่านกันนะอันนี้ก็ดาวน์โหลดแอปอะไรต่างๆนะได้เหรียญนะผมก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันด้วยนะแอปนี้ครับผม Thai Daily นะอย่าลืมนะเนี่ยผมขึ้นมาเจ็ดบาทนะ เจ็ดจุดห้า บาทแล้วนะครับผมใกล้ถอนได้แล้วนะใครที่อยากเล่นนะอย่าลืมนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างนะเปลี่ยนเวลาว่างของคุณให้เป็นประโยชน์นะก็ฝากด้วยนะครับแอปนี้ใส่รหัสเชิญของผมด้วยนะครับ เอส เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง ซี นะและก่อนจบคลิปนี้นะกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดซอง Wallet และคลิปการหารายได้ต่างๆนะครับผมโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย